เทพไทยคุยการเมือง บอกเศรษฐาวัดดวงเก้าอี้นายก เนื้อความบอกว่าเมื่อเห็นรายงานความเคลื่อนไหวของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการตรวจราชการภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเหมือนที่น้องพิมพ์ว่าเมื่อกี้นี่เลยกำหนดการฉ่ำมากแม่
อืม อืม
ระหว่างวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิงหาคมและการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมอีกวันหนึ่งอีกจากนั้นก็ลงพื้นที่ต่อเนื่องอีก ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมตกลงทำเนียบอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ไม่ได้อยู่กรุงเทพเนาะ
<laughs> ค่ะ
เพื่อติดตามงานตามนโยบายรัฐบาล แสดงให้เห็นว่านายเศรษฐามีความมั่นใจในผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าน่าจะมีการยกคำร้องของ สี่สิบ สวอย่างแน่นอนคุณเทพไทยมองอย่างนั้น
อืม
ไม่งั้นคงไม่วางตารางเดินทางต่างจังหวัดถี่ยิบขนาดนี้หรอกฉันนึกว่าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ออกตรวจราชการต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ
อย่าลืมรายงานตัวต่ออนุทินชาญวีรกูลด้วยนะจ๊ะเขาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ค่ะ
คุณเทพไทยบอกตอนแรกที่มีการยื่นคำร้องใหม่ๆผมก็มั่นใจว่านายเศรษฐาจะรอดพ้นจากคดีนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังไม่เห็นตัวบุคคลที่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ประเด็นว่าเทพไทย
อ่า
ประเด็นคือเป็นนักกฎหมายไม่ใช่เหรอ พูดเนื้อหาคดีสิวะ
อ่า
ไอการยังไม่เห็นว่าใครเหมาะกับเศรษฐานั้นไม่ใช่ประเด็นไง
ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่หน้าที่ด้วย
เออและไม่ใช่เหตุว่าเศรษฐาต้องรอดไว้เพราะยังไม่มีใครเหมาะกับเศรษฐาเขาไม่ได้ไปร้องเรื่องเหมาะไม่เหมาะจะเธอ
เออ พิมพ์ชอบที่พี่ปูเคยให้ความเห็นเอาไว้ว่าหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านพิจารณาแค่ว่าเรื่องที่ร้องมามันขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญไหมและผลหลังจากที่มีคำวินิจฉัยออกมาไม่ใช่เรื่องของตุลาการที่จะบอกว่าประเทศจะวุ่นวายไหมหุ้นจะตกหรือเปล่าใครจะมาเป็นนายกไม่ศาลดูเนื้อหาข้อต่อสู้ของทั้งสองฝ่าย
เธอมาร้องฉันว่าอะไรฉันก็ดูแค่นั้นแหละและอีกคนหนึ่งต่อสู้ว่าอะไรและข้อกฎหมายว่าอะไรฉันก็ตัดสินตามนั้นแหละใครจะเหมาะใครจะไม่เหมาะใครจะอยู่ใครจะไปไม่ใช่เรื่องของฉัน
ถูก ถูก ค่ะ
ฉันเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเข้าใจไหมคุณเทพไทย
อืม
<laughs> คุณเทพไทยบอกว่าอุ้ยตอนยื่นคำร้องใหม่ๆผมคิดว่าเศรษฐารอดคดีนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะยังไม่เห็นตัวบุคคลที่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนทั้งในส่วนของแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็ยังขาดวุฒิภาวะการเป็นผู้นำรวมถึงนายชัยเกษมนิติสิริซึ่งยังมีปัญหาด้านสุขภาพ ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลคนอื่นๆทั้งนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ยังไม่มีความพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทน แต่พอเหตุการณ์ได้ผ่านไประยะหนึ่งเริ่มเห็นแนวโน้มว่านายอนุทินอาจจะเป็นตัวแทนสามารถเป็นตัวแทนของกลุ่มอนุรักษ์นิยมได้หลังจากนายอนุทินได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นสามรวมถึงการมีสวสายสีน้ำเงินจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนซึ่งมี connection ที่ดีกับพรรคภูมิใจไทยเข้ายึดครองเสียงข้างมากในสมาชิกวุฒิสภาการพบกับนายทักษิณที่เขาใหญ่จนทำให้นายเศรษฐาต้องถอยเรื่องการนำกัญชาขึ้นทะเบียนเป็นยาเสพติดประเภทห้าในทันที แสดงให้เห็นถึงอำนาจบารมีการต่อรองของพรรคภูมิใจไทยที่เหนือกว่าพรรคเพื่อไทยจึงคิดว่าถ้าหากนายเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็น่าจะมีนายอนุทินนี่แหละที่ขึ้นมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้ได้เห็นภาพของนายเศรษฐาทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเข้มแข็งได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือกและมหาวชิระมงกุฎเป็นกรณีพิเศษและภาพที่ปรากฏในพิธีงานศพของนางชดช้อยทวีสินมารดาของนายเศรษฐาทวีสินทำให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่านายเศรษฐาน่าจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกในอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ขึ้นมาทันทีรอจับตาดูว่าผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะยึดหลักนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์กันแน่วลีคำว่าบกพร่องโดยสุจริตจะนำกลับมาใช้อีกครั้งหรือไม่ซึ่งจะเป็นคำตอบการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ เป็นการวิเคราะห์การเมืองที่ สุ่มเสี่ยงมากนะครับ
อือฮึ
เป็นการส่งสัญญาณมาสู่สังคมที่ไปพัวพันกับสถาบันเบื้องสูง โดยไม่จำเป็นครับคุณเทพไทย เศรษฐาได้เครื่องราชเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าปีนี้เป็นปีมหามงคล
ค่ะ
เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเศรษฐากำลังจะเป็นเจ้าภาพในงานสโมสรสันนิบาตและอื่นๆพระเจ้าอยู่หัวท่านก็มีพระมหากรุณาธิคุณเมตตาให้สมเกียรติแก่ผู้นำประเทศเราคิดมุมนั้นก็ได้ใช่ไหมครับไม่ใช่เอามาเป็นมุมการเมืองเอามาเป็นมุมคดีความเท่ากับว่าคุณเทพไทยกำลังส่งสัญญาณราวกับว่าสถาบันเบื้องสูงลงมาแทรกแซงในคดีนี้ได้อย่างนั้นแหละผมคิดว่าการวิเคราะห์แบบนี้ไม่เหมาะไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง ปีนี้เป็นปีพิเศษครับการพระราชทานเครื่องราชปีทั่วๆไปก็คือทั่วๆไปปีพิเศษก็คือปีพิเศษ องคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชชั้นพญาพานทองเลยเห็นไหมฮะอนุทินก็ได้ข้าราชการจำนวนไม่น้อยก็ได้ เราไม่ต้องไปตีความให้มันเอิกกระเริกเกินเส้นเกินเลยความเหมาะสมโดยเฉพาะ สถานะของพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงอยู่เหนือการเมือง คุณเทพไทยกำลังเป็นตัวอย่างของการพูดไปได้เรื่อยเปื่อย ในการเอาสถาบันการเมืองและตุลาการมาโยงกัน ซึ่งนำความเสื่อมเสียนำความเสียหายไปสู่ความเข้าใจของคนทั่วไปโดยมิบังควรนะครับ
ค่ะ